สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับวิมานตุ๊ดฟาร์มนะครับ ฟาร์มหมูนะครับผม อ่า หมูแม่นี้นะครับ เป็นหมูแม่ใหม่นะครับ ท้องแรกนะครับผม ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเรานำแม่หมูตัวนี้ ที่ตอนเราซื้อลูกหมูมาอายุ สอง เดือนนะครับนำมาเลี้ยงในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ และวันที่ ยี่สิบห้า คือวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่หมูได้ให้กำเนิดลูกแล้ว ซึ่งรวมระยะเวลาที่เรานำมาขุนนะครับ ก็ราวๆ หก เดือนพอดี ดังนั้นจึงสรุปได้นะครับว่าแม่หมูแม่นี้นะครับ เราขุนได้ เอ่อ สองเดือนครึ่งนะครับ เราขุนเขาได้ สอง เดือนครึ่ง เขามีอาการกลับสัตว์นะครับ แล้วก็ได้ผสมกับพ่อพันธุ์คุมฝูงของเรา เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ยังมีการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระนะครับ ซึ่งให้พ่อพันธุ์นะครับ อยู่ด้วย แต่ตัวเนี้ยเขาเป็นสัตว์แล้วเขาก็ เอ่อ ข้ามมาอยู่กับตัวผู้พ่อพันธุ์ประจำคอกของเรานะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบปล่อยอิสระนะครับ ที่ว่ามีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่ด้วยกัน รวมไปถึงนะครับ เราจะมาแยกตอนที่เขาท้องโต ซึ่งหมูแม่นี้นะครับ ก็อายุรวมที่เราได้มาพร้อมกับตอนเกิดนะครับ ก็หกเดือนพอดี ดังนั้นเราขุนได้สองเดือนครึ่งนะครับ อายุแม่หมูก็จะอยู่สี่เดือนครึ่งนะครับ ก็ทำให้ได้ลูก ถามว่าเป็นความผิดพลาดไหม ถือว่าผิดพลาดอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าแม่หมูยังตัวเล็กอยู่ แล้วก็อายุยังเล็กนะครับ แต่มีความโชคดีในความผิดพลาดนั้นก็คือว่าแม่หมูมีสัญชาตญาณในการเลี้ยงลูกและคลอดลูกเองตามธรรมชาติ ซึ่งเราไม่รู้ในวันที่แม่หมูผสมพันธุ์ จึงไม่สามารถที่จะกำหนดวันคลอดได้ แยมจึงนำแม่หมูมาแยกไว้ตัวเดียวนะครับ เพื่อให้ได้คลอด แต่เราก็ดูลักษณะแล้วแหละครับว่าแม่หมูนะครับเขาท้องจริงๆ และวันนี้นะครับ ตอนเช้าเขาก็ได้คลอดออกมา ได้ลูกทั้งหมด เก้า ตัวแข็งแรงดีนะครับ ทางวิมานตุ๊ดฟาร์มตุ๊ดแยมนะครับ ก็ได้ทำการตัดหาง ตัดฟัน และปั๊มปากลงไปนะครับ รวมไปถึงการฉีดธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นวิตามินเข็มแรกนะครับ ในปริมาณ หนึ่ง ซีซี นั่นเองนะครับ ให้กับลูกหมู และรวมไปถึงการฉีดยาแก้อักเสบให้กับแม่หมูนะครับ ในปริมาณ ห้า ซีซี นั่นก็คือยาแก้อักเสบ ออกซิ แอล เอ นะครับ และวิตามินคาโตซาน สิบ ซีซี ครับผม อ่า นี่ก็คือแม่หมูของเรานะครับ เป็นแม่หมูที่ทำทุนให้เราได้เร็วที่สุดในบรรดาที่เคยเลี้ยงหมูมาเลย รวมไปถึงลักษณะแม่หมูมี ความอุดมสมบูรณ์ที่รวดเร็วและตัวโตมากนะครับ และรวมไปถึงลูกหมูนั้นก็แข็งแรงดี ลูกหมู ทุกตัวแข็งแรงมีขนาดตัวเท่าๆกันนะครับ และเลี้ยงง่ายมากๆเลย ไม่มีการร้องเลยนะครับ เข้าไปจับลูกหมูได้ เล่นกับหมูได้นะครับ แม่หมูไม่ดุนะครับ เชื่องมาก ซึ่งต้องบอกว่าแม่หมูแม่นี้ ทุกคนต้องดูให้จบคลิปนะครับ ผมจะเฉลยแล้วนะว่าแม่หมูแม่นี้เป็นสายพันธุ์อะไร แม่หมูแม่นี้นะครับ เราได้มาในนามสายพันธุ์ดำภูพานนะครับ ผสมกับดูร็อก ดำนะครับ แต่ผม ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นสองสายผสมนะครับ เป็นดูร็อกดำและก็ดำภูพานนะครับ เพราะว่ารูปร่างของแม่เขานั้นก็โอเคมาก แต่ตอนนี้ยังเด็กมาก หน้าเด็กมาก เพราะว่าเพื่อนในรุ่นของเขานะครับ เพิ่งขึ้นเมื่อวันนี้เลยนะฮะ เป็นสัตว์แล้วในวันนี้ ซึ่งเราก็จะทำการผสมพันธุ์ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับเพื่อนเขาสองตัวนะครับ ขึ้นพร้อมกันเลย แต่วันนี้ฮะ ตัวนี้กลับคลอดลูกแล้วนั่นเองนะครับ ถามว่าเป็นความผิดพลาดมากไหม ก็ไม่ถือว่ามาก เพราะว่าความผิดพลาดนั้นก็เป็นความโชคดี แต่ถ้าในมาตรฐานการเลี้ยงหมูนะครับ เราก็ไม่ควรให้หมูได้ลูกเร็วจนเกินไป นะครับ แต่ครั้งนี้ทั้งนั้น ในครั้งนี้คือความโชคดีมากๆเลยที่แม่หมูนั้นมีสัญชาตญาณและการเลี้ยงลูกสูง รวมถึงแม่หมูไม่ดุด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการเลี้ยงดูนะครับ เราเล่นกับหมูตลอด และปล่อยให้หมูอยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ในบริเวณที่กักขังไว้นะครับ ก็เลยทำให้แม่หมูนั้นนะครับ มีความเชื่องอารมณ์ดีนั่นเองนะครับ อ่า ลูกหมูที่เห็นอยู่นะครับ เป็นลูกหมูที่ผสมพ่อพันธุ์ลัดไว้เลือดลอยเข้าไปนะครับ เป็นพ่อคุมฝูงนะครับ เดี๋ยวยามจะให้ดูพ่อพันธุ์นะครับ นี่ครับผมพ่อพันธุ์ที่เราได้ใช้ผสมพันธุ์ในคอกนะครับ ที่ทำให้ได้ลูกหมูตัวโตๆยาวๆนะครับผมและก็มีความแข็งแรงนะครับ นี่เลยบอกเลยนะครับว่าสุดยอดมากๆเลย พ่อหมูตัวนี้นะครับ มีลักษณะยาวลำตัวยาวนะครับ ท้ายใหญ่นะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตที่ดีให้ลูกสวยนะครับ เหมาะกับการทำพ่อพันธุ์มากๆเลย และกลับมาดูนะครับ นี่คือ คอกหมู ของแม่หมูเฮงๆนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงลูกดีมาก ถึงลูก เอ่อจะตัวเล็กมากๆสำหรับท้องแรกนะครับ แต่ถือว่าแข็งแรงและสมบูรณ์มากๆ รูปทรงถือว่าโอเคเลยครับ ดังนั้นชุดนี้นะครับ แยมจะนำไปทำเป็นหมูขุนนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ และก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับการเลี้ยงหมูของแยมนั้นเป็นคอกหมูบ้านๆที่เรานั้นนะครับ ได้ทำฟาร์มเป็นอาชีพเสริมนะครับ ขึ้นมานะฮะ อย่างไรก็ตามถ้าสนใจหรือแลกเปลี่ยนความคิดข้อคิดต่างๆ รวมไปถึงวิธีการเลี้ยงดูและการรักษาเมื่อยามหมูป่วย รวมไปถึงการรักษาเบื้องต้น สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้กับแยมทุกทางเลยนะคะเดี๋ยวแยมจะฝากลิงก์แปะเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แล้วก็ ไอ จี นะครับ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามและมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ